การลำนำ ถึงความดีของแต่ละตำบลในอำเภอโพชัยนะครับ สนับสนุน สืบสานประเพณีท้องถิ่นของเรานะครับ หลายๆพื้นที่หลายๆหน่วยงานมาพร้อมเพรียงกัน
ค่ะที่สนามแห่งนี้นะคะก็จะเต็มเต็มพื้นที่นะคะไปด้วยนางรำแต่ละตำบลของเรานะคะ ก็ขออนุญาตขอพื้นที่นะคะที่ บางท่านที่นั่งชมอยู่เมื่อสักครู่นี้ที่สนามนะคะขออนุญาตให้กระเถิบเข้าไปอีกนิดนึงนะคะเพราะว่านางรำของเรามีจำนวนมากค่ะ
อาจจะใช้ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
อาจใช้พื้นที่จำนวนจำกัดนะครับ
ค่ะ
ก็ อาจอยู่ตามร่มไม้ก็ดีแล้วนะครับ <laughs> เบียดเบียดกันนิดหน่อยคงไม่เป็นไรนะครับนางรำเราจะขยายเต็มพื้นที่ในในพื้นที่สนามให้เต็มหมดนะครับเต็มพื้นที่เลย
ค่ะเพราะว่าเราจะเป็นหนึ่งเดียวนะคะในพิธีเปิดงานประเพณีบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพชัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เป็นตำนาน สามสิบ ปีบุญข้าวจี่นะคะตอนนี้รออีกสักครู่หนึ่งท่านจะได้ชมความพร้อมเพรียงและก็สวยงามจากนางรำ สามร้อย กว่าท่านตัวแทนจาก หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่บ้าน เก้า ตำบลในพื้นที่อำเภอโพชัยของเรา ดินแดนกระติบข้าวใหญ่ ผ้าไหมล้ำค่า หมอนขิดลือชา ผ้าขาวม้าเนื้อดี ข้าวจี่ปั้นโต แตงโมแสนหวาน เล่าขานหลวงปู่ใหญ่ คำขวัญของดีประจำอำเภอโพชัยค่ะ
ชุดเหลืองอารามนะครับเป็นสีดอกคูณ เป็นดอกไม้สีสันในในฤดูแล้งนะครับฤดูร้อนของเรา
ค่ะในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านณราพรไวยนิยมพงศ์ค่ะท่านให้เกียรติรำไปพร้อมๆกับสาวงามของอำเภอโพชัยของเราค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านณราพรไวยนิยมพงศ์ค่ะ
ครับขอต้อนรับครับเสียงปรบมือมือกล้องครับ
ค่ะท่านจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของนางรำนะคะ สำหรับเพลงออนซอนโพชัยนะคะ เกิดขึ้นจากงานเฉลิมฉลอง สี่สิบ ปีอำเภอโพชัยค่ะ โดยอดีตท่านนายอำเภอโพชัยค่ะ ท่านวิชิตศิลพันธ์นะคะ และก็ท่านอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองโพชัยค่ะ ท่านสราวุธบุรพวง คุณครูโอสถบุตรมารศรี ท่านวีรพลเยาวพันธ์พัฒนาการอำเภอโพชัยนะคะ ได้ร่วมกับทีมงานสร้างสรรค์แนะนำของดีแต่ละตำบลผ่านบทเพลงออนซอนโพชัยค่ะ ผู้แต่งนะคะคำ